สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับเราในช่องPlaiMam Channel ค่ะ <laughs> มีเสียงร้องแล้วนะคะ มีเสียง <laughs> ดูตุตะของเราร้องเรียกแม่นะคะ ไอ้บุญมาทางนี้แล้วลูกแล้วพาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ วิ่งไปหาแม่เกด โอ้ร้อง เรียกไปหาแม่เกดนะคะ Hello, good morning everyone. How are you today? ครับสวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ นี่ก็พาน้องออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ได้สดชื่นใบบุญ ใบบุญ มาแล้วละมา แม่เมย มาเร็วกันงานเร็ว ใบบุญ <laughs> ยืนแอบข้างๆอยู่ไม่เกตนะคะ ใบบุญ โอ้โห ดูแม่เหมยดูแม่เหมยดูอาการแม่เหมย ได้ยินเสียงรุดนิดนึงไม่ได้นะคะ ดูพากันเดินตาม มาเร็วละมาเร็ว มาทางนี้ มาเร็วกันงาเร็ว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 มาเร็วดูไม่เกตดูไม่เกตอาการไม่เกต อาการไม่เกตห่วงน้องนะคะ นี่ค่ะน้องออกมาเดินเล่นนะคะ เดิน ยืดเส้นยืดขานะคะ เดินออกกำลังกาย ไปจกเขาทำไมลูก ดูไปจกไม่เกต จกทูนไม่เกต เดี๋ยวละเร็ว ไอเดะกะเลนนะ เจ๊จะค่ะไอเดะกะเลน ไอเดะกะเลนนะ
สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีไปยังชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่าน วันนี้เป็นฤกษ์ยามงามดีครับเป็นนิมิตหมายดีที่น้องออกมาเดินอยู่ข้างนอกแล้วก็ รู้สึกว่าจะร่าเริงกว่าทุกวันนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะร่าเริงกว่าทุกวันนะครับหน้าตาก็ แจ่มใสขึ้นนะครับแจ่มใสขึ้นแล้วก็มีปฏิกิริยาที่ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็ร่าเริงนะครับพาเดินแล้วก็ให้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับผมน้องก็มีปฏิกิริยาที่ตอบสนองดีมากนะครับผม พาทั้งแม่ทั้งลูกออกมาเดินเล่นข้างนอกนะครับผม ปล่อยให้น้องอยู่ข้างนอกนะครับก็ ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ถึงบรรยากาศตอนเช้าๆของสามแม่ลูกของเรานะครับที่อยู่ร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับก็ขอภาวนาครับขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้ น้องหาย ดีเป็นปกตินะครับผมเป็นปลิดทิ้งนะครับเพราะว่า น้องอายุยังน้อยนะครับผมอยากให้น้องหายนะครับหายสงสารน้องนะครับ วันนี้ก็พาออกมาชมบรรยากาศข้างนอกนะครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาออกเดินนะครับออกเดิน นี้แม่หมวยกำลังจะไปชงเกลือแร่ให้ทานนะครับ ก็ไปขโมยนมแม่เกดแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าอาการน่าจะดีขึ้นเลยรู้จักขโมยนมแล้วไปดูสิ ถอยเมยถอย เมยถอยให้ไปพ่อถ่ายหน่อยลูก นี่ครับ รู้จักไปขโมยดูดนมคนนู้นคนนี้แล้ว ดูครับ รู้จักไปแอบดูดนมกันแล้วเลยว่าดีขึ้นเลยกล้าขโมยนมแล้วไปขอกำลังใจจากแม่เกด ไปขอดูดนมแม่เกดหน่อยแม่ แม่หนูขอดูดนมหน่อยนะแม่นะ แม่เกดหนูขอดูดนมหน่อยนะ หนูไม่อบายหนูขอดูดนมแม่หน่อยนะ นี่ครับแม่เกดว่าเอาเลยลูกเอาเลยจะได้หายบอก <laughs> ดูครับ แม่หนูขอดูดนมหน่อยนะ หนูไม่อบาย หนูไม่อบายหนูขอดูดนมแม่เกดหน่อย ดูครับ โอ้ย โอ้ยอร่อยอร่อยบอกอร่อยจัง นะครับ แม่เกดไม่ออกไปดูดนมแม่เหมยดีกว่า แม่เหมยนมใหญ่กว่า นะครับก็ดูแลกันต่อไปครับทีมงานของเรานะครับผม ปล่อยให้น้องเดินธรรมชาตินะครับเดินกับธรรมชาติดูครับบอกว่าเอาไปดูนมแม่เหมย ไม่อยากดูนะครับเพราะว่าแม่เหมยต่ำ <laughs> ดูดยาก ดูดแม่เกดดูดง่ายนะครับ ดูดนมแม่เกดดูดง่ายที่สุดแล้วนะครับ สองแม่ลูกก็จะช่วยกันเลี้ยงประมาณนี้ครับเลี้ยงใบบุญนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับผม ของช้างครับที่อยู่กันเป็นโขลงนะพี่น้องเนาะ นะครับ ตอนนี้แม่ก็กำลังเอาน้ำเกลือแร่มาเสิร์ฟนะครับผม ไปขโมยนม ตอนนี้ปากเป็นสีชมพูแล้วไม่แดงแล้ววันนี้ ปากเป็นสีชมพูแล้ว กอบคันออเดอร์ตรงคันเลยกอบออเดอร์ เล่นยาแล้วเล่นยาคิดเลยคิดเลยย่อ วางลงวางลงให้เล่นวางลง เกลือแร่ครับให้ดูเกลือแร่เอาสักนิดนึงนิดนึงนิดนึง เก่ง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 เอาอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ได้มีแรงลูกเก่งเก่งไอ้ดู นิดนึงลูกนิดนึงได้หายลูก เอานิดนึงนิดนึงเร็วเร็วเร็วนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว ไม่กินแล้วเอาไปเล่นกินนิดเดียวเอง ทานลูกทานเร็วทานเร็วหายเร็วเร็วทาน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 เร็วทานเร็วทานเร็วทานเร็ว นี่เก่งเก่งเก่ง นะครับพาเดินออกกำลังกายครับแล้วแต่จะไปครับแล้วแต่จะเดิน พาเดินเล่นครับ น้องคิมก็ทำความสะอาดคอกครับเราอยู่กันสมาชิกเราอยู่น้อยนะครับ เราอยู่กันไม่เยอะนะครับเราเลยต้องช่วยกันทุกอย่างต้องช่วยกันนะครับ วันนี้เป็นที่สังเกตดูดีครับเลนออกสีชมพูแล้วนะครับผมไม่แดงเหมือนเมื่อวานนะครับ หลังจากเจอยาไป2 เข็มนะครับ มีแรงเล่นแล้วมีแรงหาของเล่นแล้ว มีแรงหาของเล่นแล้ว มาบุญมามามา มาพ่อพาเดินเล่นมา มามามา สวัสดีจ้ามา มา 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 มามา มา มาเลยออกกำลังกายมาลูกมามา มาเลยมามา มาเร็ว มามามา มาดูครับแม่เหมยมา มาบุญมาพาแม่ออกกำลังกายมา มาเร็วมามามา บุญ บุญ เอา นี่เขา ถอยมาถอยมา มา บุญ ไปบุญ จะอยู่กับแม่เกดอย่างเดียวคิดถึงแม่เกด หิวเดือบ่ ก็ขอขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านนะครับในการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามารับชมเราอยู่ในขณะนี้นะครับผม ชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราด้วย นี่คืออาการเบื้องต้นของเด็กหญิงใบบุญนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาเดินออกกำลังกายนะครับเพื่อ ให้ผ่อนคลายครับให้ร่างกายผ่อนคลายเดี๋ยวก็ดูน้องก็ไม่ยอมไปจากแม่เกดนะครับ ไปนัดลายเกตนึ นะครับ พาเดินออกเดินนะครับ เอ๊ะ อย่ามาใกล้ลูก ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นี่ขอกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า